สวนผลไม้ติดแม่น้ำนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศ โคตรฟินเลยครับท่านผู้ชมครับ โฉนด7ไร่ 1งาน 56 ตารางวานะครับ 7ไร่ 1งาน 56 ตารางวา นี่ครับ ทุเรียนต้นสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ โคนใหญ่ใบสวยนะครับ7ไร่ 1งาน 8 ล้านบาทนะครับ ขายยกแปลง ต่อรองได้นะครับ ใกล้ตลาดนัดแยกวังแสมอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี นี่รูปแปลงครับท่านผู้ชมครับ ติดถนนแล้วก็ติด แม่น้ำนะครับ มีที่แถมด้วยแน่นอนนะครับ ไว้ปลูกผักนะครับ หรือจะยก เป็นศาลาริมน้ำนะครับ แล้วแต่จะพัฒนานะครับ หมอนทอง มี2รุ่นนะครับ 7 ปี 1 รุ่น แล้วก็ 2 ปีเข้า 3 ปีนะครับ มีมังคุด การจัดรูปแปลงลงตัวสวยงามครับ สวนสวยสะอาด ที่ไม่ต่ำน้ำไม่ท่วมนะครับ ถึงจะอยู่ติดแม่น้ำนะครับ ใกล้ตลาดใกล้สะดวกซื้อ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ